ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป รายการพันแสงรุ้งจะนำเสนอสารคดีชุดพิเศษอีกชุดหนึ่ง นั่นก็คือชุด นครน่าน พูดถึงเมืองน่าน เมืองเล็กๆในหุบเขาอันห่างไกล เป็นเมืองที่ถ้าไม่ตั้งใจไม่มีทางจะได้ไปถึงละค่ะ หลายๆคนมองว่าน่านก็เป็นส่วนหนึ่งของล้านนา คล้ายๆกับเชียงใหม่ลำปางลำพูนหรือที่อื่นๆ จริงๆไม่ใช่เลยค่ะ น่านมีประวัติศาสตร์ที่เป็นตัวของตัวเอง มีเรื่องราววิถีชีวิตที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ามีอัตลักษณ์หลายๆอย่าง เคยมีความสัมพันธ์กับสุโขทัย เคยมีความสัมพันธ์กับล้านช้าง หลวงพระบาง ในขณะเดียวกันก็สัมพันธ์กับพม่ากับล้านนาอื่นๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามตอนแรกของเราในชื่อตอน นครน่านค่ะ
เข้าแพร่ อ๋อเข้าร้องกวาง
ทำเมืองน่ารักดี
อยู่แต่ละวัดนานมากถ่ายทุกซอกทุกมุมทุกเหลี่ยม
ปี51 52นะครับ
5152
เยอะมากครับโดยเฉพาะปี51โคตรเรารับไม่ทัน เราไม่คิดว่าจะมาขนาดนี้
แต่ไม่อยากให้เหมือนปายนะ
ในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมา กลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม กล่าวขานถึงความงดงามของจังหวัดน่าน น่านงดงามอย่างไร ศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตผู้คน หรือต้นทุนทางธรรมชาติ อะไร ดึงดูดใจให้ผู้คนเดินทางมายังเมืองเล็กๆท่ามกลางหุบเขาแห่งนี้ น่านมีที่ราบที่เหมาะสมกับการตั้งถิ่นฐานอยู่สองแห่ง คือบริเวณที่ราบทางตอนเหนือ บริเวณอำเภอปัว และที่ราบตอนล่างในอำเภอเมืองปัจจุบัน คนน่าน เริ่มต้นตั้งชุมชนบริเวณที่ราบตอนเหนือที่ธรรมชาติมอบความพิเศษให้กับคนที่นี่ อำเภอบ่อเกลือซึ่งมีพื้นที่ต่อเนื่องกับอำเภอปัวในปัจจุบัน เป็นแหล่งเกลือภูเขาหรือเกลือสินเธาว์เพียงแหล่งเดียวในภาคเหนือ เป็นยุทธปัจจัยที่ทำให้น่านมีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ เมืองน่านนี่เขาพิเศษแต่ไหนแต่ไรมาแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์ในทางประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะเมืองน่านนี่เป็นเมืองพิเศษนี้เรื่องของเกลือของน่านเนี่ย มันน่าสนใจมากคือเป็นแหล่งเดียวที่มีในเขตล้านนา มีเกลือที่น่าน แล้วก็มีข้อสงสัยว่าคนสมัยก่อนนั้นเนี่ยเอาเกลือมาได้ยังไงจากน่านไกลมาก เอาเป็นส่วยค่ะต้องเอาส่วยจากน่านคือส่วยเกลือ
สงครามแย่งชิงบ่อเกลือก็เคยเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ตัวน่านเองมีความสัมพันธ์กับเมืองรอบข้างไปหมดเลย ทีนี้ตัวเมืองเล็กๆเมืองนี้เนี่ยเขามีทรัพยากรเกลือเขามี ศิลปวัฒนธรรมที่รับมาจากหลายแหล่งด้วยกันและผสมผสาน กลายมาเป็นการสร้างความเป็นเมืองน่านขึ้นมา
ทีมงานพันแสงรุ้งเดินทางไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน ที่นี่มีหลักฐานแสดงถึงความรุ่งเรืองของนครน่าน
ใช่ครับครับในยุคของเจ้าเมืองน่านใช้มาจนถึงปี 2474 นั่นคือหอคำปีสุดท้าย
คุณสันติเล่าว่า
พอปี 2475 เราเปลี่ยนแปลงการปกครอง
คนน่าน โชคดีที่มีภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ
ปี 2476 อาคารหอคำหลังนี้จึงถูกใช้เป็นศาลากลางจังหวัดน่าน
ในการบันทึกเรื่องราวอย่างเป็นระบบ ผ่านการจารการจารึกและตำนาน
นะครับไม้เงินไม้ทองอะไรทำนองนี้นะครับเอามาสร้างพระพุทธรูปแกะสลักด้วยมีดด้วยสิ่ว
ซึ่งสะท้อนถึงสำนึกด้านประวัติศาสตร์ของคนเมืองน่าน
แล้วแกะเสร็จแล้วก็ลงรักปิดทองจารึกหรือว่าจานชื่อที่หน้าฐานอุทิศให้กับพระพุทธศาสนาหรือว่าอุทิศให้กับศาสนาใน 5,000 ปีอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเช่นญาติพี่น้อง
หลักฐานที่พบมากมายเล่าถึงนครน่านในอดีตว่ามีราชวงศ์ปกครองตนเองไม่ได้เป็นเมืองโดดเดี่ยวที่อยู่ในขุนเขา แต่เป็นรัฐอิสระ
นั่นก็คือต่างมือต่างเท้าท่านเพื่อเก็บภาษีเมืองน่านเนี่ยเป็นรัฐอิสระและก็มีเงินของตัวเองใช้ในท้องถิ่นครับผมยกตัวอย่างเช่นเงินทอกโดยลักษณะพิเศษตรงขอบของเงินทอกจะมีรูนั่นคือไว้ร้อยเชือก
ที่มีความสัมพันธ์กับอาณาจักรรอบข้าง
คือมีมาก10อัน20อันก็ร้อยด้วยเชือกแล้วก็ห้อยที่เอวหรือที่มือก็แล้วแต่นะครับพอมาถึงเงินเจียงเนี่ยยิ่งใหญ่มากที่สุดเลยเพราะว่าเงินเจียงเนี่ยจะทำขึ้นในท้องถิ่นของล้านนาแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งของน่านจะตอกตาประทับคำว่านานถ้าของเชียงใหม่ก็เชียงใหม่ถ้าของเชียงแสนก็คือแสนเพราะฉะนั้นอาณาจักรของเราเป็นอิสระก็เลยใช้คำว่านาน และก็มาถึงเพื่อเงินเรื่องของเงินลางเงินลางเงินหางเงินห้อยเงินลิ่ม นั่นคืออิทธิพลของล้านช้าง เข้ามาในน่านเพราะฉะนั้นเงินตราของลาวหรือว่าล้านช้างก็สามารถที่จะมา ค้าขายหรือว่าแลกเปลี่ยนกันได้ วัดช้างค้ำวรวิหารด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านแต่เสียดายว่าส่วนบนกับส่วนล่างหักหายไป
หากมองว่าน่าน คือส่วนหนึ่งของล้านนา แต่เมืองน่าน กลับรับอิทธิพลของสุโขทัยค่อนข้างมาก
เราพอจะแปลข้อความออกมาแล้วว่า
ในศิลาจารึกหลักที่
นั่นคือเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับเมืองน่านเป็นปู่
64 ภายในพิพิธภัณฑ์ พบที่วัดช้างค้ำวรวิหารจังหวัดน่าน
สุโขทัยเป็นหลาน พูดถึงมีการยกทัพ
แสดงถึงความสัมพันธ์เชิงเครือญาติ
มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ระหว่างนครน่าน กับสุโขทัย
ยกตัวอย่างเช่นหลักศิลาจารึกหลักนี้ไปพ้องกับหลักที่ 45 ที่เมืองเก่าสุโขทัย เราพอจะแปลข้อความออกมาแล้วว่าเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับเมืองน่านเป็นปู่ สุโขทัยเป็นหลานพูดถึงมีการยกทัพ มาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นหลักฐานชิ้นนี้จึงสามารถพิสูจน์ได้ว่า น่านกับสุโขทัยนั้นมีการทำสัตย์สาบานร่วมกัน
ที่คุ้มเจ้าราชบุตรทีมงานพันแสงรุ้งได้พบกับเจ้าสมปรารถนา
เจ้ามหาพรหมศิลธายานะคะเจ้าผู้ครองนครน่านองค์
ลูกหลานเชื้อสายของราชวงศ์ปกครองนครน่านราชวงศ์สุดท้าย
สุดท้ายจนท่านขึ้นครองเมืองน่าน
เปิดคุ้มเก่าของอดีตเจ้าเมือง
คุ้มนี้ก็ ตกกับเจ้าราชบุตรหมอฟ้าน่านซึ่งเป็น
บอกเล่าถึงความสัมพันธ์ของนครน่านกับกรุงรัตนโกสินทร์
โอรสองค์สุดท้ายของท่านนะคะ จากน่านจะไปกรุงเทพล่องเรือจากแม่น้ำน่านไปถึงเจ้าพระยาใช้เวลาเดินทาง1 เดือนนะคะ กลับก็2 เดือนเพราะถ่วน้ำเพราะเราไปขอขึ้นกับกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่1เราก็เป็นเมืองประเทศราชของกรุงรัตนโกสินทร์เราต้องถวายเครื่องราชบรรณาการทุก3 ปี
ไปทางแม่น้ำน่าน
ไปทางแม่น้ำน่านไปทีก็เป็นขบวนใหญ่ 60-70 คนนะคะ เดินทางไปก็ต้องเตรียมต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะคะ ผ้าเป็นพับนะคะ แล้วก็เกลือที่บ่อเกลือนะคะ แล้วก็ งาช้างซึ่งเมืองน่านมีงาช้างเยอะจะต้อง ทูลเกล้าถวาย
สิ่งที่เป็นถือว่าเป็นสินค้าหรือสิ่งมีค่าของน่านในสมัยยุคแต่ก่อนคืออะไรบ้างคะ
เกลือนี่ตั้งแต่โบราณมา เพราะทุกที่อยากมาตีจังหวัดน่านเอาไปเป็นเมืองขึ้นก็เพราะบ่อเกลือที่น่านเกลือสินเธาว์ซึ่งมีอยู่บนภูเขาเนี่ยนะคะ
ความสัมพันธ์ของนครน่านกับเมืองต่างๆมีอิทธิพลต่อการผสมผสานของรูปแบบงานศิลปะ ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ผสมผสานเป็นความงดงามที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเมืองน่าน รูปแบบของศิลปะของเมืองน่านแบ่งออกเป็น4ยุคใหญ่ๆตามอิทธิพลของประวัติศาสตร์การเมืองการปกครอง
น่านเนี่ยมีความสำคัญกับสุโขทัยนะครับเพราะฉะนั้นศิลปะของพระพุทธรูปเนี่ยจึงออกมาผสมผสานของล้านนาด้วยสุโขทัยด้วยดูยุคตัวอย่างเช่นพุทธศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็น ปีของสุโขทัยเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้ อยู่ที่วัดศรีบุญเรืองและจัดเป็นว่าพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยซึ่งทำที่เมืองน่านสวยงามที่สุดในยุคนั้น
อันนี้เป็นยุคที่หนึ่ง
นี่คือยุคแรก
เป็นยุคที่ชาวเมืองน่านเนี่ยช่างหลวงช่างลาดช่างลาดในที่นี้ก็คือช่างชาวบ้านเนี่ยทำขึ้นมาตามอิทธิพลของสุโขทัยพอยุคสองเนี่ยเริ่มมีศิลปะของตัวเองแต่ก็ยังไปดึงของล้านนาหรือว่าเชียงใหม่เข้ามาร่วมด้วยนี่ยุคที่3เนี่ย เป็นช่วงที่น่าน สร้างบ้านแปลงเมืองก็อยู่ในช่วงของที่เรียกประชาชนกวาดต้อนประชาชนกวาดต้อนช่างฝีมือเช่นไทยลื้อ เอามาสร้างบ้านแปลงเมืองให้เมืองน่านกลับคืนมาอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ
จะพูดถึงเรื่องความเป็นเอกลักษณ์แบบน่านมากๆก็เห็นจะเป็นยุค3นี่แหละนะคะ
ครับยุค 3 ใช่เป็นยุคที่พุทธศาสนารุ่งเรืองที่สุดแล้วก็พอมาถึงยุคที่4เนี่ยก็คือยุคของรัตนโกสินทร์นั่นก็คือในช่วงของ
เป็นยุคที่เป็นตัวของตัวเอง
ตั้งแต่รัชกาลที่4ที่5เป็นต้นมาเนี่ยเราพบพระพุทธรูปทำด้วยไม้จำหลักด้วยไม้มากที่สุด
แม้จะผ่านมาหลายร้อยปี แต่นครน่านยังเป็นเมืองที่มีการกลืนกลายทางวัฒนธรรมช้าที่สุด
มะเขือค่ะ ยำมะเขือ
มาเที่ยวเมืองน่านก็นั่งสามล้อ นั่งสามล้อพอเมืองน่าน ดูวัดดูอะไรก็ นั่นนะฮะ อันนี้ก็บ้านเก่า นี่คงจะอนุรักษ์ไว้แล้วมั้ง
นกรู้สึกว่ามันน่าแปลกตรงที่น่านเนี่ยเป็นตัวของตัวเองระยะหนึ่งสัมพันธ์กับสุโขทัยเป็นเมืองขึ้นของพม่า ของเชียงใหม่ในบางช่วงแต่ยังคงเอกลักษณ์หลายๆอย่างของความเป็นน่านเอาไว้ได้เป็นเพราะอะไรคะ
อันนั้นคงจะเป็นเพราะว่าต้นทุนทางสังคมของน่านตั้งแต่ บรรพชนเนี่ยน่านเป็นตัวของตัวเองมาตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะถูกปกครองโดยเชียงใหม่ก็ดีพม่าแล้วก็ขึ้นกับรัตนโกสินทร์จนเป็นประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยนะครับความที่อยู่ห่างไกลเมืองชายขอบเนี่ย การที่จะติดต่อกับคนข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างล่าช้าก็จะเป็นปัจจัยหนึ่ง และประการสำคัญพุทธศาสนาที่หล่อหลอมให้คนน่าน อิงหลักในความเมตตาผนวกกับความ เชื่อเรื่องผีซึ่งเป็นกฎหรือข้อห้ามหรือกฎหมายนั่นเอง นะครับทำให้นครรัฐหรือเมืองที่อยู่สุดชายขอบเนี่ยจึงรักษาเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของตนเองไว้ค่อนข้างจะโดดเด่น
น่านมีพื้นราบเพื่อทำกินเพียง 15% ของพื้นที่ทั้งจังหวัด มีประชากรอาศัยอยู่เพียง 400,000 กว่าคน แต่น่านมีวัดอยู่มากกว่า 500 แห่ง สะท้อนถึงความคิดความเชื่อของผู้คนในเมืองน่าน ที่ยังเคร่งครัดในการนับถือพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้คนในน่าน ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย ทั้งคนไทยยวน ไทยลื้อ เมี่ยน ลัวะ ม้ง มาบลี พวน ขมุ แต่อยู่ร่วมกันอย่างเคารพในความคิดความเชื่อระหว่างกัน
จะตุชาตุเกียง ที่ กุเราวงไง
หากมองว่าภูเขาสูงที่โอบล้อมเมืองน่าน คือปราการสำคัญที่ทำให้น่านยังคงแสนบริสุทธิ์ในสายตานักท่องเที่ยว แต่สิ่งที่ทำให้น่านยังคงงดงามอยู่ได้ มาจากคนในเมืองน่านด้วยกันเอง ทีมงานพันแสงรุ้งเดินทางไปที่วัดศรีบุญเรือง เพื่อสักการะพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยผสมศิลปะล้านนาที่กล่าวกันว่า สร้างได้งดงามที่สุดในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ชาวบ้านในละแวกนี้รับรู้ถึงคุณค่าและช่วยกันดูแลรักษาเป็นอย่างดี
หมอบุญยงซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่นี่ท่านก็มาเห็นท่านบอกว่าเป็นพุทธรูปที่พุทธลักษณะที่สวยงาม ปางสุโขทัยที่หายาก แล้วก็พิพิธภัณฑ์รู้ก็ถ่ายภาพไปไว้ตรงนั้น พวกเราก็เลย รู้สึกว่าของเรามีคุณค่าเขาช่วยกันอนุรักษ์รักษา
ดูแลความปลอดภัยกันยังไงอะคะ
ก็เรา นอกจากเราให้คณะกรรมการรักษากุญแจประมาณ5คนแล้วใครจะมาดูต้อง5คนที่ต้องรู้ แล้วก็มี เจ้าอาวาสนี่จะมีกุญแจ3ดอก นะครับทำให้เจ้าอาวาสละ5คนนี้มานะแล้วก็กลางคืนเราก็ ให้ ขอภาวนามีจากชาวบ้านเนี่ยเขามานอนคืนละ3คน3คนไม่มี
ก็คือหนึ่งเลยกุญแจก็ต้องถือหลายคนมีคนมาเฝ้าตอนกลางคืนอีก ที่ต้องดูแลกันขนาดนี้เพราะว่าที่นี่เคยมีพระหายมาก่อน
มีหายมาสอง รูปสององค์เราได้บทเรียนที่ล้ำค่าเราถึงได้ทำอย่างนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ ไม่จะรักษาแล้วมันใครจะมาช่วยรักษา
ที่ใจกลางเมืองน่านร้านนมแห่งนี้เป็นที่รวมตัวกันของวัยรุ่นและคนทำงานพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน การตั้งร้านนมใจกลางเมืองสะท้อนถึงความคิดของคนที่นี่ต่อเมืองน่านได้อย่างไร
ไอ้ร้านเหล้าที่จะเกิดในเมืองอะไรพวกนี้มันทำได้ยากหน่อยเพราะว่าอย่างหนึ่งพรบหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนาะมันติดวัดมากมัน
โดยประชาคมที่น่านมันจะมีกลุ่มประชาคม
ความรู้สึกมันจะขัดแย้งกัน
ที่เขาคุยกันมาหลายปีละเรื่องของการปลอดเหล้าระยะหลังก็มีคุยกันเพิ่มเติมว่าในเขตเทศบาลน่ะ
ในตัว
จะให้มีให้น้อยที่สุดหรือไม่ให้มีได้เลยยิ่งดี
ใช่ใช่แยกไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย
ฮะแยกออกไปเลยเรื่องของแอลกอฮอล์เรื่องของอะไรนะก็เริ่มทำกัน
ก็ดีเนาะอย่างที่เราอยากได้กันเหมือนกัน ก็วัดมันเยอะเนาะวัดมันติดวัดติดวัดอ่ะถ้ามีเกิดว่าร้านเหล้าหรือว่าอะไรขับหรือว่าผับอะไรไปแทรก อยู่สักตรงเนี้ยในช่องไฟระหว่างวัดกับวัดซึ่งมันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรหมู่บ้านจัดสรรวัด <laughs> วัดเยอะมากนะมันก็จะดูขัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้ามันขึ้นมาเป็น ร้านนมร้านอะไรเราก็คิดกันอยู่แล้วแหละว่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
เป็น ไม่ใช่เฉพาะเราอ่ะเป็นความเห็นของคนน่านโดยรวมนะที่เกิดลักษณะภาพออกมาอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นความโชคดีของเมืองน่านด้วยส่วนหนึ่งอ่ะที่ว่าร้านเหล้ามีน้อยหรือแทบจะแบบ
ใช่คนน่าน อืม
หายากอ่ะค่อนข้างหายากไปที่มีก็ไปอยู่ตามหลืบแล้วก็ ห้ามกระโตกกระตากนะอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะ
บ่อยครั้งที่คนเมืองน่านมีกิจกรรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงคุณค่าชุมชนตนเอง
ยืนเสาเห็นไหมเสานี่นะเห็นเสานี่เห็นไหม
วันนี้มีขบวนจักรยานปั่นไปเที่ยวไปเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ชุมชนค่ะ
หน้าบันกะ หน้าบันหัวใจกะ
ผู้ช่วยน่ารักจัง
น่านจึงเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆทุนทางวัฒนธรรมเขาก็แน่นมากนะคะซึ่งเป็นลักษณะที่หลายๆอย่างเราเลยไม่เจอที่เมืองอื่นในกรณีของล้านนา เราจะไปเจอที่เมืองน่าน แล้วก็เรื่องของความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยน่านจะมีลักษณะที่เข้มแข็งมาก คือเขาอาจจะเป็นลักษณะที่เขา รวมตัวกันอะไรการต่อสู้อะไรต่างๆนะ ฟื้นฟูวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะทำได้ง่ายขณะที่วัฒนธรรมจากข้างนอกเนี่ยก็จะเข้าไปน่านช้ากว่า อย่างน้อยก็ช้ากว่าเชียงใหม่ช้ากว่าลำปางช้ากว่าลำพูนนะฮะโรงเรียนของน่านเนี่ยค่อนข้างจะ การคมนาคมที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อาจจะมีการกว่าจะเข้าไปถึงเนี่ยมีการตั้งรับ <laughs> มีการตอบโต้มีการวิธีการที่จะ หาอดีตหาจุดแข็งหาอัตลักษณ์ตัวเองขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมกรณีของเมืองน่าน
นครน่าน นับเป็นตัวอย่างของพัฒนาการแห่งรัฐ ที่มีความเป็นตัวของตัวเอง และค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างระมัดระวัง ช้าๆและมั่นคง แต่เมื่อกระแสการพัฒนาและการท่องเที่ยวเข้ามาสู่จังหวัดน่านอย่างรวดเร็ว นครน่านจะเป็นอย่างไร โดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์ ความน่าอยู่ของวิถีชีวิตผู้คนจนถึงทุกวันนี้ที่รักษาความเป็นดั้งเดิมเอาไว้ได้มากทำให้เมืองน่านกลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้คนจำนวนมากเลยนะคะ อย่างเช่นใน 4-5 ปีมานี้คนชอบที่จะไปเที่ยวเมืองน่าน ปี 2551 มีสถิติว่ามีนักท่องเที่ยวไปเยือนเมืองน่านเป็นอันดับ2รองจากจังหวัดเชียงใหม่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือผู้คนจำนวนมากไหลไปสู่จังหวัดน่าน จะเกิดอะไรขึ้นมีการตั้งรับอย่างไร อันที่จริงแล้วเมืองน่านเป็นเมืองที่น่าอยู่เพราะมีพลังของชาวบ้านของชุมชนช่วยกันดูแลเรียกกันว่าประชาคมเข้มแข็ง เมืองน่านกำลังเผชิญกับอะไรบ้างและช่วยกันจัดการปัญหาอย่างไรเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเราจะนำเสนอในสัปดาห์หน้าว่าด้วยตอนประชาคมน่านค่ะ สารคดีพันแสงรุ้งชุดนครน่านอันประกอบไปด้วย2ตอนด้วยกันนะคะเรื่องนครน่านเป็นเรื่องเชิงประวัติศาสตร์ความเป็นมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องประชาคมน่านความน่าอยู่ที่เกิดขึ้นจากพลังชุมชนซึ่งจะออกอากาศในสัปดาห์หน้าเราจัดชุดไว้ใครอยากได้ไว้ศึกษานะคะติดต่อมาที่ pansr@thaipbs.or.th และที่ตู้ปน25ปทฝ3แยกลาดพร้าวกรุงเทพ10901 มีเงื่อนไขนิดเดียวก็คือช่วยวิจารณ์ติชมรายการพันแสงรุ้งโดยเฉพาะชุดนครน่านนี้นะคะ พันแสงรุ้งจะจัดงานดนตรีชาติพันธุ์วันที่ 28 มีนาคมนี้ ที่หอแสดงดนตรีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นการแสดงดนตรีหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์เช่นปกากยอ ม้ง ลัวะ ดาระอั้ง มีนิทรรศการภาษาดนตรีชาติพันธุ์ และสารเสวนาเรื่อง ดนตรีสันติวัฒนธรรม มีที่นั่งอยู่ไม่มากค่ะผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 570 1120-3 และ 089 922 9877 รวมทั้งที่
โอ้ญาติหญิงเอ๋ย
pansr@thaipbs.or.th ค่ะ
ญาติชายเอ๋ย กลับมาเถิด กลับมาร่วมกินแกงฟักเขียวกับไก่สีขาว กลับมาร่วมกันปลอบโยนให้โลกหยุดร้องไห้
แล้วพบกับรายการพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้า ระยะนี้นำเสนอชุดนครน่านอย่างต่อเนื่องค่ะ สวัสดีค่ะ